สวัสดีครับ ผมหมอคุณป่านะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปของ lorion นะครับ ซึ่งเป็นฮีโร่ที่ผมเล่นตัวสุดท้ายของซีซั่นนี้เลยนะครับ ซึ่งใน patch หน้านี้เนี่ย lorion ก็เป็น mage ตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างน่าเล่นครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่า lorion เนี่ยควรจะเล่นยังไงนะครับ และจะเถื่อนดิบแค่ไหนเริ่มไปเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับมาดูคลิปนี้กันครับในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการเล่น lorion เอาไว้นะครับซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของซีซั่นที่แล้วเลยนะครับ ในซีซั่นนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับให้ลองเล่น lorion ดูนะครับซึ่งเป็น mage ตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างน่าเล่นนะเพราะว่ามันเก่งต้นเกมกลางเกมนะครับแล้วก็ late game เนี่ยก็ยังสามารถพลิกเกมได้นะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่า มันเคลียร์ creep ไม่เก่งอ่ะถ้าหากไม่ได้ใช้ skill สองร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเกมตามเนี่ยอาจจะต้องเสีย ulti เพื่อเคลียร์ creep นะครับแล้วก็ถ้าหากเจอ Dark Slayer เนี่ย มันอาจจะเคลียร์ Dark ช้านิดนึงนะครับนี่ก็คือข้อเสียของมันนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากเล่น lorion นะครับก็เล่นคู่กับ carry ที่เคลียร์ creep เก่งนะครับอย่างเช่นทอนอย่างเช่นไฮเตะ อย่างเช่นยอน อะไรประมาณนี้นะครับ คุยกันเพลินเลยครับก็ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับมีการ แสดงรูปรูนแล้วก็พลังแฝงร่วมด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ในช่วงรูปแรกเนี่ยผมจะอัพสองขึ้นมาเลยนะครับเพื่อ เร่งความเร็วในการเคลียร์ creep นะครับ แล้วก็เราขึ้นมาเวทป่าได้เลยนะครับ lorion เนี่ยถ้าหากมากับ roam นะครับสามารถเวทป่าได้เกือบทุกรอบเลยนะครับถ้าหากมีคนเข้ามาขัดขวางการเวทป่าของเราเนี่ยก็ฆ่าได้เลยนะครับโอกาสได้ first blood คือสูงมากเลยนะครับเพราะว่า lorion เนี่ยมันเก่งต้นเกมมากๆเลยนะครับ เอาง่ายๆคือถ้าหากมีใครเข้ามาเติมเนี่ยบวกได้เลยนะครับชนะอยู่แล้วนะครับ
I have you in the palm of my hand.
เดี๋ยวกลับเข้าไปตรงกลางครับ
My magic, it whispers to me.
ลิกเตอร์นี่แท็กไวจังเลยนะ <laughs> ไม่ได้ครับต้องไปเอาคืนครับ
I long for power.
เวลา mage ตัวไหนที่มันเก่งตอนเวลสี่เนี่ยออฟไม่ควร จะเอ่อรีบมาแท็ก creep นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Surrender to me, fragile soul.
การใช้ skill ของ lorion นะครับก็จะมีแค่สองอย่างนะครับนั่นก็คือใช้ skill สองใส่ creep ไปก่อนนะครับแล้วก็ ปา skill หนึ่งออกไปนะครับ ซึ่ง skill หนึ่งของเราเนี่ยก็จะแรงขึ้นนะครับจาก passive ช็อตนะ หรือว่าจะเป็นการใช้ skill หนึ่งออกไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วกดสองตามเข้าไปนะครับ แล้วก็จะทำให้ลอริออนเนี่ยพุ่งเข้าไปหาลูกบอลนะครับ ก็จะใช้สูตรนี้ในการหลบศัตรูก็ได้นะครับ แล้วเจอคีล่าครับกด ulti เข้าไปครับ โอ้โห แล้วคีล่าครับ ไม่เล่นต่อครับ กลายเป็นว่าผม skill ฟรีเลยครับ แล้วมีหน้าครับวิ่งเข้าไปครับโหไล่ปั่นเลยครับ ตรงนี้ต้องตามครับ ต่อที่ซาต้าครับ โอ้รู้มากนะซาต้า
Has been defeated.
ไล่ช็อตต่อครับ โอ้ย อีกนิดเดียว <laughs> skill หนึ่งเข้าไปครับเรียบร้อยครับแลกกันไปครับ ulti ลาวิวนี่โดนกลางหลังไงนะ
Have been defeated.
<laughs> ลอริออนเนี่ยต้นเกมมันเก่งหนึ่งหนึ่งมากเลยนะครับ ถ้าหากมีโอกาสได้หนึ่งหนึ่งเนี่ยก็สามารถวิ่งไล่ตามไปช็อตได้เลยนะ เรียกได้ว่าแทบจะชนะเกือบทุกตัวเลยนะครับ
Defeated.
ถ้าหากจะแพ้ก็ไปแพ้หนึ่งหนึ่งตัวเลนนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ เพราะตัวเลนมัน skill ออกได้เยอะกว่าครับ และ damage ค่อนข้างแรง แล้วก็ลอริออนเนี่ยอย่าไปเล่น safe safe นะครับ ต้องเล่นห้าวๆหน่อยนะ แบบเจอหน้าก็พุ่งใส่เลยประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะเก่งนะ เจอแกตรงนี้ครับค่อนข้างแหลมนะครับ กด skill หนึ่งเข้าไปครับพุ่งเข้าไปใส่เลยครับ กด ulti เข้าไปครับ แล้วแกยังดูได้ครับอื้อหือทำไมมีแต่คนทำให้ผมดูแย่เนี่ย
Ally has been
จริงๆเลยเนี่ย
You have
ก็ทำให้ผมดูแย่ เวลาผมจะ ulti ทีไรปุ๊บ ไม่มีคนหลบออกก็มีคนมาแต่ซีซีนะครับ <laughs> และนี่มีหน้าครับโหจะไล่ในป้อมเลยครับ เจอลาวิลครับ เก็บปืนไม่ยอมยิงครับ มีหน้าไปต่อไม่เป็นเลยครับ <laughs> ตายไปสองศพแล้วครับ ได้เวลาหรือยัง มา แต่ผมเล่นทิ้งระยะดีกว่า ซีซีเขาเยอะเหลือเกินครับ เดี๋ยวมันจะ skill พลาดเอา คือพวกลอริออนเนี่ยเวลามันชาร์จ ulti นะครับช่วงชาร์จแต่ถ้าหากมันโดนซีซีค่ะเดี๋ยวมันปาบอลไม่ออกนะ เพราะงั้นต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ไอ้ตะกี้เนี่ยผมแสดงเอ่อสิ่งที่ไม่ควรทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าไปนั่น <laughs> เวลาพุ่งนะครับ เรากดหนึ่งสองทีนะครับ แล้วค่อยพุ่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดสามทีก็ได้นะ แต่ว่าสามทีเนี่ยบางทีมันชอบมีปัญหานิดหน่อยครับ ผมก็เลยใช้แค่หนึ่งแค่สองครั้งนะครับ
An enemy has been defeated.
แล้วก็ ulti เนี่ยก็ปาดักหน้าเขานิดนึงนะครับ ถ้าหากเราปาตรงๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยโดนนะ ต้องเผื่อไว้นิดนึงนะครับ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวกลับเข้าเลนกลางก่อนครับ มันมีเทคนิคการใช้ ulti แบบนึงนะ ซึ่งเรียกว่าการใช้บอลสูตรนะครับ เดี๋ยวผมหาจังหวะใช้ให้ดู เดี๋ยวอีก wave หนึ่งจะมานะครับในส่วนของ creep กลางครับรอนิดนึงครับ เพื่อนเอา Dark Slayer อยู่นะครับเดี๋ยวรอนิดนึงครับแล้วเจอสตาร์ตรงนี้ครับ กด ulti เข้าไปครับแล้วปาครับโอ้โหแล้วซาต้าครับยังหลบไปได้ครับ รอบนี้เขายังมี flicker นะครับรอบหน้าไม่รอดแน่นอนครับ และช็อตนี้เราต้องเล่นแล้วครับซาต้าบินไปแล้วนะ
An enemy has been defeated.
กด skill หนึ่งเข้าไปครับแล้วพุ่งเข้าไปทับเลยครับไล่ช็อตเลยครับตรงนี้กดหนึ่งก็อีกรอบครับแล้วพุ่งครับเรียบร้อยครับต่อที่ลาวิลครับช็อตอย่างแง่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับแล้วแกอยากโดนครับ
Enemy bloodbath. Down.
ปล่อยบอลเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห
Double kill.
เอาจนได้ครับหลังจากที่ปล่อยบอลไม่ค่อยโดนครับรู้สึกอบายไข่หน้ามากครับแต่ก็ช็อตนี้แก้ตัวได้นะครับ
Triple kill. Your team has destroyed a tower.
เวลาเคลียร์ creep นะครับก็สามารถที่จะใช้ skill สองนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะช็อตแรกเหมือนกันนะ แล้วลิกเตอร์โดนลุมอยู่นะครับ กด ulti เอาไว้ครับแล้วตามด้วย skill หนึ่งครับโยกเข้าไปครับแล้วตามด้วยโค้งครับไล่ช็อตต่อครับเรียบร้อยครับต่อที่ไอรีครับกด skill หนึ่งเข้าไปครับ ไอรี ulti สวนกลับเข้ามาครับกด skill สองเข้าไปครับไล่ชนเลยครับตามด้วย skill หนึ่งครับเรียบร้อยครับ
Kill.
เอาละครับฟอร์มเริ่มมาแล้วครับตอนนี้เครื่องติดแล้วครับ แต่ warp ก็ยังไงอยู่นะ แต่ warp ละกันนะครับเกมนี้เราจะขึ้นลูกแก้วขึ้นมาไว้หน่อยนะครับเพื่อที่จะหลบ ulti ซาต้านะ แล้วก็หลบท่าจับกบของคิล่าด้วยนะครับ โอ้ซาต้าครับบินอย่างพิ้วครับ
An ally has been defeated.
ไล่ ทางลิกเตอร์ครับล่วงเลยครับ ลาวิวอยู่ตรงกลางครับช็อตเข้าไปครับโอ้โหดูเรื่อยครับ ได้ลูกแก้วมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีลูกแก้วอยู่สองลูกด้วยกันนะครับ มันทำให้เราเล่นเทคนิคใช้เอ่อแช่แข็งสองครั้งได้ด้วยนะครับ ดอเลออนเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ อ่าต้องใช้ cooldown สักประมาณยี่สิบอะครับถึงจะเริ่มเก่งนะครับ เดี๋ยวยื้อกันนิดนึงครับตรงนี้ ต้องให้มีหน้าไปหน่วยแล้วผมหาจังหวะปาบอลอัดเข้าไปอ่ะ แล้วมันจะเล่นง่าย เขี่ยคีปมันดีเหลือเกินครับ ไม่ไหวแล้ว ถ้าเขาไปยืนหน้าป้อมนี่บุกไม่ได้แน่ๆครับเสี่ยงกันไป เดี๋ยวโยกมาตรงเลนกลางนิดนึงนะครับให้เขากระจายตัวนะ เดี๋ยวแอบกันนิดนึงนะครับ และแกตรงนี้ครับกดอันตีเข้าไปครับแล้วโยกมาตรงนี้ครับ ปาดเข้าไปอีกรอบนะครับ เดี๋ยวพอก่อนครับ จากนี้อื่นเดี๋ยวเรื่องเลยนะครับแต่ว่าโดนเข้าไปทีนึงเนี่ยก็ครึ่งหลอดเลยนะครับตอบแก๊กนะครับ
An ally has been defeated.
ตอนนี้แก๊กเลือดน้อยนะครับ เราก็ลงไป
An enemy has been defeated.
เติมเลนล่างเลยครับและแก๊กนี่ไม่ยอมกลับบ้านด้วยนะครับ กด skill หนึ่งเข้าไปครับอืม ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าติดแงกอยู่ในป้อมถึงสามคนด้วยกันนะครับ แล้วตอนนี้ทีมเขาพยายามที่จะตัดทางหนีของเรานะครับกด ulti เข้าไปแล้วเล็งไปที่ซาต้าครับ และก็เรียบร้อยครับวิ่งมาต่อที่ทางแก้ครับ กด skill หนึ่งเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วเจอไอริอยู่เลนล่างครับเดี๋ยวลอกกันนิดนึงครับ
Double kill.
เตรียมได้เลยครับโอ้แล้วเราวิเคราะห์สตาร์มาตรงนี้ครับวีน่าล้างให้ครับแล้วเรามีแช่แข็งครับ ยังหลบจากคีล่ามาได้นิดนึงครับ ยังเหลือไข่อีกรอบนึงครับ มาครับไอรี่หมด skill แล้วครับกด ulti เข้าไปครับแล้วโยนมาตรงนี้ครับแต่ไอรี่ครับหลบไปได้อย่างฉิวเฉียดครับ เพนนี่พยายามที่จะเข้าไปปิดครับแต่ยังปิดไม่ได้ครับ
Your team has destroyed a tower.
วาร์ปกลับบ้านกันครับ
An ally has been defeated.
กลับเข้าตรงกลางครับตอนนี้การเงินเรานำซาต้าอยู่พันหนึ่งนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ โยนต่อต่อไปนะครับตรงนี้ skill ลอริออนนี่ ค่อนข้างสั้นนะ แต่มันจะยาวเมื่อโยงไปโยงมานะครับมันเลยดูเหมือนยาวนะ
An enemy has been defeated.
แต่ว่าตอนนี้นี่ป่าเราไม่เอา object เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือ dark นะครับ
How this world truly is.
ตอนนี้ก็เลเวลสิบสองแล้วนะครับ ให้สัญญาณมีหน้านิดนึงครับ กด ulti เข้าไปครับ
An ally has been defeated.
และโยงมาตรงนี้ครับแล้วพุ่งเข้าไปครับ ไล่ skill หนึ่งต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Legendary!
มาต่อที่แกร็กครับ
Sorrow is delightful.
กด skill หนึ่งทีครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Double kill!
นี่ผมยังไม่มีจังหวะทำบอลสูตรเลย
Surrender to me.
บอลสูตรก็คือการปา skill หนึ่งไว้ข้างหลังนะครับกด ulti แล้วก็โยนมาข้างหน้านะซึ่งปกติใช้ในตอนที่แบบมันมีไฟชุลมุนนะครับแล้วก็ใช้สูตรนี้เนี่ยโยนบอลเข้าไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งจะมองไม่เห็นบอลเรานะครับประมาณนั้นแต่ว่าความแม่นยำมันค่อนข้างต่ำนะ ใช้แบบกด ulti เข้าไปแล้วก็กด skill หนึ่งตามนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแม่นยำกว่านะครับ
I will make the world surrender.
ตาตานี่โดนไปชุดเดียวนี่แตกเลยนะครับ คือถ้าหากเขาไม่มี ลูกแก้วอ่ะเขาตายตั้งแต่ชุดแรกแล้วนะครับโดนไฟช็อตตายนะครับ แล้วคีร่าเลือดเหลือน้อยครับ
Down.
flicker เข้าไปตามด้วย skill หนึ่งครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้เข้าสู่โหมดนั่งทองแล้วครับ
Legendary!
มี fight กันนิดหน่อยครับตรงนั้นกด ulti เข้าไปครับ แล้วปาเข้ามาตรงนี้ครับงั้นไอ้นี่ลอยเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
An enemy has been defeated.
ต่อที่ทางแก๊ครับ กด skill หนึ่งเข้าไปครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหยังมี flicker ครับแก๊กรอดมาได้ครับ เดี๋ยวกลับมาเอาทางป้อมกลางนะครับ เกมนี้นี่ ช่วงแรกนี่ดูไม่จืดเลยนะ <laughs>
Your team has destroyed a tower.
แต่พอได้มีการ fight ชุลมุนกันเนี่ยก็ ulti ง่ายขึ้นนะครับ ก็เล่น lorion ก็รอให้เพื่อนเปิด fight ไปก่อนนะครับ ค่อยกด ulti ตามเข้าไปนะครับ ถ้าหาก เราไปดูหนึ่งหนึ่งแล้วกด ulti ใส่เนี่ยไม่ค่อยโดนนะครับ กด ulti แล้ว flicker ใส่เนี่ยบางทียังโดนบ้างไม่โดนบ้างเลยนะครับ ตอนนี้นี่ยอน kill ศูนย์นะครับ แต่ว่าเงิน เก้าพันสี่ร้อย เลยนะครับ ส่วนเราที่ kill ไป สิบสาม เนี่ย เงิน นำยอนแค่ สองร้อย เองนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ป้อมกลางก่อนครับ ตอนนี้ยอนของใกล้เต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะใกล้ปิดเกมนะครับ เจอซาต้าตรงนี้ครับ ซาต้าในช่วงหลังๆไม่ค่อย
Your team has destroyed a tower.
เห็นเลยนะครับ ตั้งใจอยู่ครับว่าจะ join fight ไหนดีครับ เดี๋ยวตัดตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วเจอกันสองคนครับ กดติเข้าไปครับแล้วปาครับ แต่ตรงนี้ไม่โดนครับ วนเปลี่ยนกันหน้าป้อมนิดนึงครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปต่อทางเลนกลางกันนะครับ คีก็มันจะเข้าป้อมกลางนะครับ โอ้แล้วแก๊งมาครับ แล้วดึงมาตรงนี้ครับกดแช่เลยครับ ขีล่าเลื่อนเหลือน้อยครับ skill หนึ่งเข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
Defeated.
ต่อที่ทางซาต้าครับแต่ไม่ทันครับ
Legendary!
ตอนนี้คีกำลังจะเข้าป้อมบนแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ค่อยๆเคลียร์คีดันไปนะครับตรงนี้
Double kill!
ไอลียังไงดีครับ ไอลีจะการไหมไอลีไม่การครับ เหลือแค่ลาวิวกับไอลีแค่นั้น
Your team has destroyed a tower.
เองนะครับ ยอนนี่พิมพ์ว่าว่าสามทางนะครับ <laughs> อะไรของยอนสามทาง เดี๋ยวเตรียมเอาป้อมกลางนะครับ กด ulti เข้าไปครับไล่ลีพุ่งเข้ามาครับลูมิน่ากดคอครับโอ้โหกลายเป็นภาพไปครับตรงนี้
Defeated.
แต่ก็ได้ป้อมกลางนะครับ
Team has destroyed a tower.
แล้วมาต่อที่ทางเลนล่างครับอาจจัดไปครับสามทางอย่างที่จอห์นบอกครับ แล้วรอจังหวะนิดนึงครับกด skill หนึ่งเข้าไปตามด้วย skill สองครับ และก็เรียบร้อยครับ ได้ไปสอง kill เลยนะครับช็อตนี้ แต่ยังไม่จบครับกด ulti เข้าไปครับ แล้วตามด้วย flicker ครับ แต่ว่าทางคีร่าครับยังหลบไปได้ครับ ยอนบอกว่า mage ขอห้าสิบ kill ครับเฮ้ยเกินไป แล้วนี่จะเอาจริงเหรอเนี่ยไม่ดันอะไรขึ้นไปเลย <laughs> เอาเอา ยี่สิบ kill แล้วกัน <laughs> ถอยลงมาก็ได้ครับอ้าวและอีกฝ่ายครับกดยอมแพ้เลยครับโอ้โหแบบนี้ จบเกมครับ เกมนี้นี่คือแบบช็อตตายช็อตตายเลยนะครับ ก็เป็นเกมใน rank con นะครับ สี่สิบสอง ดาวไป สี่สิบสาม ดาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งของผมนะครับ ซึ่งเป็น ไอ ดี รองนะ
The heart of this world
ก็ทำ damage ไปถึง สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
is darkness.
นะครับ แล้วก็ทำ damage ไป สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ในเกมนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำบอลสูตรให้ดูเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวไปค้ำให้ครับ มันเป็น fight แบบค่อนข้างไวอะถ้ามีคนค้ำให้เนี่ยผมก็ว่าจะใช้บอลสูตรให้ดูอยู่นะครับ แต่ว่าหาจังหวะไม่ได้จริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.